วิวสวยๆ กลางทุ่งนาครับ แถบครับ <laughs> ขี่รถลงมาครับ โอ้ย วิวสวยครับ ข้างล่างครับ สวยงามครับ <laughs> ธรรมชาติท้ายหมู่บ้านครับ อ้าว โอ้ สวยงามครับ อ้ายแอ๋มบ่ได้ลงมาหลายปีแล้วครับ เส้นนี้ครับ เส้นสุดหมู่บ้านครับ ถนนสุดครับ นี่ครับ สวยงามครับ โอ้ย เย็นสบายครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศ ถ้าน้ำขึ้นนี่ น้ำสิท่วมเบิดเลยครับแถวนี้ น้ำมาแต่บ้านพุ้นนะครับ หมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ โอ้ย บรรยากาศดีเย็นนะพ่อเนาะ นี่ครับ เย็นสบายครับ อีพ่อมาเอาน้ำให้งัว นี่ครับ ยังมีป่าขะเม็กอยู่ครับ นี่ครับ ป่าขะเม็กป่าหยังครับ โอ้ย ยังน้อยแอ๋มเล่นแถวนี้แหละนี่ <laughs> อู้ บ่ได้มาหลายปีแล้ว เขาบ่ได้ลงมาจักเทื่อนี่นี่พ่อ เออ สวยขนาด แต่ว่ามันอยากแปนหลายนะพ่อเนาะ เออครับ ดอกกระต่ายดอกหยังก็บ่อยากมีแล้วนะพ่อเนาะ แต่ก่อนดอกกระต่ายหลายเนาะ
มันบ่แม่นยามมันนำ
อ๋อ พ่อว่าบ่แม่นยามมัน
แปนบ่แล้วมันก็บ่มีแล้ว
เออ อยากแปนครับ โอ้ แต่ว่าบรรยากาศดีคักครับ ผักกะเม็กยังเก็บได้สบายเนาะพ่อเนาะ
เออ มันก็แก่แล้ว
ครับ แอ๋มสิพาไปเบิ่งผักกะเม็กครับ โอ้ ส่ำสิกินครับ ลงมาท้ายบ้านก็ได้กินครับนี่ ผักกะเม็กอ่อนๆ ครับ อ้าย กินกับแจ่วปลาพ่อ นี่ครับ สวยงามครับ ว้าย ได้ลงมามื้อนี้คักหลายครับ <laughs> บรรยากาศสุดยอดครับ นี่ครับ ฮ่องลงไปครับ โอ้ย คิดฮอดแต่ก่อนครับ บ่ได้มา ลงมาหลายปีแล้ว อยู่แต่ในบ้าน นี่ครับ ดอกไม้ป่าสวยๆ ครับ ดอกอีหยังบุ อันนี้เขาเอิ้น นี่ครับ ยังน้อยจำได้ว่ากินหมากมันได้อ๋อ นี่ครับ ดอกสวยงามเลยครับ นี่ เย็นสบาย ได้พ่อ มันว่าวันที่ 14 นี่พ่อ นี่ครับ ธรรมชาติความสวยงามครับ ท้ายหมู่บ้านอ้ายแอ๋มครับ ดอกไม้ครับ โอ้ยครับ บ่เคยถ่ายคลิปแบบนี้จักเทื่อครับ <laughs> ลองถ่ายคลิปแบบอันเข้าป่าเข้าหยังครับ เฮ้ย บรรยากาศดีหลายพี่น้อง นี่ครับ ต้นข่าป่าก็มีครับ นี่ ข่าป่าข่ามุ้งเขาจะเอิ้นครับนี่ กินได้ด้วยนะครับ ข่า อันนั้นต้นติ้วครับ อีพ่อเราไปหางัวเราไว้ละ โอ้ยครับ เอาครับผม อ้ายแอ๋มมื้อนี้เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากครับ อันนี้นะครับ ต้นหยังครับ อันนี้ฮะ กินก็ได้ด้วยนะครับ อ้ายแอ๋มยังน้อยเอามันเกี่ยวใส่หัวครับ <laughs> เป็นผู้ใดเป็นนางงามนางฟ้าเอาต้นนี้เกี่ยวครับ กินกับแจ่วก็ได้ครับผม ครับ คลิปนี้เอาบรรยากาศสวยๆ มาฝากครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ สวัสดีครับ